ปราบผีและปีศาจมากกว่า หนึ่งหมื่น เคส เรื่องจริงที่เกิดขึ้นของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนซึ่งเป็นนักวิจัยด้านเรื่องเหนือธรรมชาติและนักปราบผีที่มีชื่อเสียง พวกเขาทำงานในเคสเกี่ยวกับวิญญาณเข้าสิงและการไล่ผีในสถานที่ต่างๆ โดยรวมแล้วมีมากกว่า หนึ่งหมื่น เคสตลอดชีวิตการทำงานของพวกเขา แต่จะมีเพียงบางเคสที่ได้รับความสนใจจากสาธารณะและถูกทำเป็นหนังสือหรือภาพยนตร์ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดหรือเอ็ดวอร์เรนเกิดในเมืองวอเตอร์เบอรีรัฐคอนเนตทิคัต เขาเป็นทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังจากนั้นได้เริ่มสนใจเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์เหล่านี้ผ่านการศึกษาทางด้านจิตวิทยาและศาสนา ส่วนลอเรนวอร์เรนภรรยาของเอ็ดเวิร์ด ลอเรนเกิดในเมืองซาเลม รัฐแมสซาชูเซตส์ และตั้งแต่เกิดเธอมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นหรือรู้สึกถึงพลังงานทั้งไม่ดีและดี เธอได้ใช้ความสามารถในการช่วยเหลือผู้คนที่เผชิญกับเหตุการณ์ที่